บัดนี้เป็นครั้งที่ เก้าสิบสอง ตรงกับวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านาย Wirawit_M.114 ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā.
บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกะธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อะทะโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อายังโขภควาสักเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกะธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ ยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาเสยยมาติ อาทโขตาเทวตาเสยยถาปินามพลวาปุริโสสัมมชิตังวา พาหังปสาเรยะปสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อะทโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตัง ทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมัยโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคตมหะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราทิตสังคันติ อาทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนชุกมะกังสุ สารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิลักขันติปันทิตาติ อะทะโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เชตวาขีลังเชตวาปาลีคังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชา เตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อาทะโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อะทะโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภูเยนะภิกขเว ทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอหิสุงอตีตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตา อเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหัง เอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ ตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขูภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยัตถภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลัง ปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสาลีนาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนัสสาสุทธาวิปสันนมนาวิลาภิโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเว ตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหุยานัง อมนุสานะทัสนังอเปเกสตะมัทขุง สหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทสุงอเปเกนันตมัทขุงทิสาสภาพุตาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยขาภุมากปิลวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง ชาสหัสสาเหมวตายขานานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายขานานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังอิเจเตโสลสสหัสสายขานานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุลสะนิเวสนัง พิโยนังสัตตสหัสสังยักขานังปยิรุปาสติ กุมพิโรราชคหิโกโสปาคสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตตลัตโถปสาสติกันทัพพานังอธิปติมาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะโวอินทมานามพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุฬโหตปะสาสติกุมพันธานังอธิปติมาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทมานามพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสติ นาคานังอธิปติมาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทมานามพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปะสาสติ ยักขานังอธิปติมาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทมานามพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทัตตลัตโถทักขิเนนะวิรุฬหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัตทัลละมานาถังสุวเนกปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาควรจนิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจะกินนุคันทุนิคันทุจะ ปะนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิ จิตตเสโนจะคันธโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง อาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตจกา กัมพะลัสสตราอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทตลัฏฐาจะอาคูนาคายสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปาคสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติทิปาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนมัชฌปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามัง อภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธ สันนหาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโลวาสวัสเสเตอิทธิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหสตัญจะพลิปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาพลิงเสนังราหุพัทธมุปาขมุง สมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหารีจะอสมาจทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตา สุริยัสสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตา นักขตานิปุรกิตวาอาคูมันทวะลาหกาวสุนังวาสโวเสโทสักโกปาคะปุรินทโททเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาภูสหภูเทวาชลมคิสิขาลิวะ อริตกาจะโรชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกา สุเลยยยุสุเลยยรุจิลาอาคูอาคูวสวะเนสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาคิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาถาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคนาสาสหะ โอทาตะคยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหารัคชามิสกาจยสสิโนฐานยังอาคาปะชุนโนโยทิสาภิวัสติทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากตกาจยสสิโน สัมพิตกาลามะเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมานรติโนอาคูอถาคูปรณิมิตาทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสทิสาสหะปวุฒชาติมัคขีลังโอคตินนามนาสวังทะเขโมคะตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนัง สหัสสะพรหมโลกานังมหาพรหมาพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสสิโสทเสถอิสราอาคูปเจกวัสวัตติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเกมาลเสนาอภิกามิปัสสะกนะหสะมันทิยัง เอถะคันนะหถะพันธะราเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุจิตะโกจินัง อิติตัทธะมหาเสโนกนะหเสนังอเปสยิ ปานินาตละมาหัจจะสลังกัตวานะเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคธนยโตสวิจุโก ตถาโสปจุทาวติสังกุโทอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาลเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปะมะกรงสุตวาพุทธสสาสนัง วีตราเคหิปักกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปรกรนะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวา นารายะปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกา สมุทธาภูตุงคังคาจะสพมะชัยยะประสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนทินที ชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนะเมรุราชผลนรชี ชัยยะชัยยะคัมภีรโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลี ชัยยะชัยยะทุนนิมิตตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานมุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตราชัยยะชัยยะจำปาทินาคกุลคันทก ชัยยะชัยยะคัชคนนตุรงสุกละผู้ชงสีหพยัคฆทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตา ชิตะชิตะเสนารีปุณสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสารตินสทาชัยยะชัยยะมังกราชลัญญาภวเคชัยยะชัยยะวรุณยักเขชัยยะชัยยะลักเสสุรพุชเตชาชัยยะชัยยะพรหมเมนทคณาชัยยะชัยยะราชาธิราชสาชัยชัยยะชัยยะปฐวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพรหมาสุรักโข ชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมารวิ อินโทจเวนเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะ อัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทะตะรัตโก อัฏฐารสมหาเทวาสิทธิตาปสะอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเต ชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยยะกัง เอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยะมังคลัง ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาพรหมคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสัพพรหมคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตัง สุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทีเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะละพันตัตเตปทักขิเน เตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สุนันตุโพนโตเยเทวาอสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทา รักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินาสาสนัง ยากาจิปัทนาเตสังสเพปุเรนตุมโนรถายุตตะกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทา กายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภัคควาสาวัตถิยังวิหรติเชตวเนอนากปินทิกัสสะอาราเม ตัตตะโขภควาภิกขูอนันเตอมันเตสิภิกขโวติ ภทันเตติเตภิกขูภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัทเปติวิวรติ วิภชติอุตตานีกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัทเปติวิวรติวิภชติอุตตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัทเปติวิวรติวิภาชติอุตตานีกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิธัมมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนานวาคเมยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะตีตัมปะหีนันตังอปปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิธามนุภรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวกิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเรา ว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามริตัพพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วะตะควรที่จะสังเวช อะยังกายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจากนอนทับ ปะทวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงคลังอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิโรชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังอุปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวหังมริสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพเตหิกตังปุญญังโน อนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิกตา ทีคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอายติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพสามตินังสมิชชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควา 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 ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุภูชิตาโสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเลเทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยังธาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทธลาจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสตุ วุธิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตรชังนิจจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยปัตตาจะนิพยา โสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมพตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ